Theme Park Tycoon สอง มาสร้างสวนสนุกกันเถอะ ฮัลโหล สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้เป็ดอินดี้ก็มาเล่น Roblox อีกแล้ว รอบนี้มาใน map Theme Park Tycoon เป็นการสร้างสวนสนุกของเราเองจ้า โห อะไรกันเนี่ย สวนสนุกที่เราสร้างไว้ขยะเพียบเลยอะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บขยะกันอีกทีอะเนาะ รอบนี้มาสำรวจรอบๆให้ดูก่อนละกัน เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มีคนออกันแน่นแบบนี้เนี่ย ตายแล้ว ทำทางเข้าถ้วยหมุนแต่ดันลืมทำทางออก อุ้ย ติดทางออกกันแน่นเอียดเลย อะอะสร้างทางออกให้แล้ว โห ติดกันอยู่หลายสิบคนเลยอะ แถมรีบเดินออกจากสวนสนุกของเราอีกต่างหาก โหย เสียลูกค้าหมดเลย ว่าแต่ติดกันมากี่วันกี่คืนแล้วเนี่ย เยอะขนาดนี้เนี่ย อยากออกก็ออกไปเลย เรามาพัฒนาสวนสนุกดีกว่า มาสร้างพื้นที่ทางเดินให้เดินได้รอบๆ จะได้เห็นเครื่องเล่นของเราทั่วๆไปเลย แล้วเราก็มาแวะเทสเครื่องก่อนเลย เล่นเครื่องสีเขียวสักหน่อย เอ๊ะ เล่นยังไงนะ อ๋อ เป็นสไลเดอร์เกียวนี่เอง ว้าว สนุกดีแฮะ ม้าหมุน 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 ใครเคยเล่นม้าหมุนที่งานวัดแถวบ้านบ้างอะ มาวิ่งกับกับกับเดี๋ยวเดี๋ยวรับตาเราไป มาวิ่งเร็วไววิ่งทันใจมาวิ่งกับกับกับฮีกับกับฮี ส่วนเครื่องนี้เป็นถ้วยหมุน มีแจกันยักษ์อยู่ตรงกลางหมุนอยู่ด้วย หมุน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 ไปแล้วก็หมุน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 พอหมุนไปสักพักก็เริ่มเวียนหัวแล้วอ่ะ โอ๊ยมึนแฮะ จะอ้วกอะไปดีกว่า เอ๊ะ อันเนี้ยเครื่องอะไรเนี่ย ลองเล่นเลยดีกว่า อาจารย์มึนหัวหนักกว่าถ้วยหมุนเมื่อกี้อีกอ่ะ เฮ้ย เครื่องทดสอบความแข็งแกร่งของน้ำในหูชัดๆเลยเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่เพื่อนที่เล่นข้างๆเนี่ย เห็นเล่นตั้งนานแล้วนะ เราไหวเหรอ ว้าวว้าว อันนี้น่าจะเป็นหอคอยหมุนได้ นั่งดูวิวอันสวยงาม สำรวจสวนสนุกของเรา แสนสุขสมนางชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกินเกินเกิน นกนอนก เอ๊ะ แต่เราเป็นเป็ดนี่นา <laughs> เลอะเทอะ เป็นไงฮะวิวสวยของเล่นน่ารักอ่ะฮะ สวนสนุกของเราน่ารักใช่ไหมล่ะ รอก่อนนะเดี๋ยวเก็บเงินมาทำต่อ ลงสู่พื้นอย่างนิ่มนวล มาถึงชิงช้าสวรรค์อันใหญ่ อะมีเพื่อนหัวกิ้งก่ามานั่งด้วยเธอมีชื่อว่าเอสเทลล่า ถ้างั้นเราไปนั่งดูเมฆด้วยกันเถอะนะเอสเทลล่า ว่าแต่มุมนี้มองสวนสนุกไม่ถนัดน่ะเราขอนั่งข้างเธอก่อนนะ ว้าวชิงช้าสวรรค์ตามงานวัดก็เยอะเคยนั่งกันใช่ไหม เรามีม้าหมุนแล้วจะมีเครื่องบินหมุนก็คงไม่แปลกนะอืมไปเลย Air Force One ขณะนี้กัปตันเป็ดอินดี้กำลังเอาเครื่องขึ้นแล้ว โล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 ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดทราบขณะนี้เรากำลังบินผ่านสวนสนุกของเป็ดอินดี้เราจะบินวนให้ทุกคนได้ชมกันหลายๆรอบก่อนจะถึงจุดหมายนะคะว่าไปนั่น หมดรอบแล้วก็ landing โลดลงพื้นโดยสวัสดิภาพไปเครื่องเล่นอันต่อไปกันเลย เกมนี้เราสามารถเปลี่ยนสีเครื่องเล่นได้ด้วยนะเปลี่ยนรางเป็นสีแดงสดใสดีกว่า เอ้าเราจะรีบไปไหนรอด้วยรอด้วยขอนั่งหน่อย เปลี่ยนรางเป็นสีแดงก็ดีนะเห็นชัดดีแต่เอ๊ะทางออกเหมือนจะไม่ได้เชื่อมกับทางเดินแฮะแบบนี้ต้องทำทางแล้วก็ทำสะพานข้ามสักหน่อยอืมต่อเติมเพื่อลูกค้าคืองานของเรา ปั๊ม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  ต้องยกสูงสูงข้ามรางก็เลยช้าไปสักหน่อยแต่แล้วสะพานของเราก็เสร็จสมบูรณ์นี่เป็นไง งานสะพานมิกแต่ไม่แมทแฮะ <laughs> ปนกันมั่วประหลาดแต่ก็ใช้งานได้นะแข็งแรงทนทานแฮะ นั่นไงมีลูกค้าเดินข้ามสะพานแล้วด้วย เทสนั่งรถแล้วก็ลอดใต้สะพานได้สบายๆใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวสร้างทางเดินที่มันเชื่อมกับของเล่นอันใหม่ไว้สักหน่อยขยะเยอะจริงทิ้งกันเรี่ยราดเลยนะลูกค้าพวกนี้เนี่ย ว่าแล้วก็ขอวิ่งไปดูงานสวนสนุกชาวบ้านกันบ้างนะชวบถนนเลื่อน แล้วเราก็ได้มาถึงสวนสนุก Universal แล้วโอ้โอสวนสนุกนี้สะอาดดีแฮะนั่นนั่นนั่นจานหมุนเป็ดยักษ์ ขอเทสสักหน่อย หมุนแล้วหมุนแล้วลอยขึ้นไปว้าวจานหมุนอันนี้สนุกดีแฮะเห็นวิวได้กว้างด้วยเดี๋ยวเราซื้อไว้ที่สวนสนุกเราบ้างดีกว่า ว่าแต่เมื่อไหร่จะจบรอบแล้วเนี่ยกระโดดลงเลยแล้วกันชแวบอาจารย์ตกลงมาหัวหมุนความสว่างสามร้อยหกสิบองศาค่ะเพื่อน เพื่อนๆห้ามเลียนแบบเด้ออันตรายมากๆเลย โอ๊ะอันนี้โดมอะไรลองเล่นหน่อยละกัน เปิดประตูโดมแล้วก็หมุนหมุนหมุน โอ้ โดมหมุนโจโจนี่เองนั่งแล้วก็เวียนหัวหน่อยๆเหมือนกันนะนี่เนี่ย เออเวียนหัวไปหมดเลย ดูงานเสร็จแล้วก็กลับไปสวนสนุกของเราดีกว่า อาจารย์ทำไมผ่านอุโมงค์มาแล้วเราดำดินแล้วเนี่ยโอ้ยติดถนนโผล่แต่หัวอาจารย์ไว้เจอกัน อี พี สองเด้อมีต่อแน่นอนตอนนี้นะขอหาวิธีออกจากคอนกรีตก่อนนะ